สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ครับผม การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอส ขั้นเทพนะครับ คู่แข่งเดินส่งย่อๆเดินก่อน เราหมากหงายเดินหลังนะครับ ขึ้นไปทรงนี้ เขาขึ้นสูงมาแล้วนะครับ เราน่าจะเดินไอ้เข้ได้ <laughs> ช่วงนี้กำลังเห่อไอ้เข้ จระเข้ฟาดหางนะครับ ขึ้นไป มานี่ แทรกกิน แทรกกินเข้าไปเลย ว้าวหลบมานี่ กินไปนะครับ เพิ่งเห็นช้อยแบบนี้นะต่อนะครับ คนนี้ต่อเฉยเลยขึ้นไปนี่ ปกติคนอื่นเขาจะไม่ต่อกันนะ เข้ามานี่ เตรียมยิง2 10 15นะครับ เตรียมยิง2 10 15ขึ้นมาตรงนี้ ยิงไปเลยเพราะว่าเขากิน สะท้อนกลับมาทางนี้เราเบียดเข้าฮอตได้นะครับ เบียดตรงหมายเลข13ได้ นี่แหละครับเบียดเลย ขึ้นมา ไปนี่ มาดักเราแล้วขึ้นไป ไปต่อครับ ต่ออย่างเดียวงานนี้ หรือเขาจะต่อก่อน26 23เอาแล้วครับต่อก่อน ไปเข้าฮอต โล่งเลยทีนี้ โล่งเลย ลงนี่ ลงนู่น มานี่เข้ากิน เข้ากินเข้ากิน เรียบร้อยครับเกมนี้ ขึ้นไป มานี่ไป ขึ้นมา ไปนี่ มานี่ ไป มานี่ ย่อ ขึ้นนี่ ชงแวบชงแวบ ชงแวบชงแวบ ไปไหนดี29หรือ14หรือ13นะครับ13กันโดนต่อขึ้นไปมันแหละครับถ้ามานี่ก็ยาวนะครับ ถ้ามาทางนี้อีกยาวแน่ ถ้ามาทางนี้อีกยาว ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เอาครับลงมาทางนี้ ต่อข้างออกไป จบตรงนี้ครับ มาต่อสองมาต่อสองปล่อยให้ต่อเลย ปล่อยให้ต่อสองเลยครับดอกนี้14 17นี่แหละรู้ๆกันอยู่นะครับแต้มนี้ เล่นประจำ ปล่อยให้ต่อสองเลยนานเลยครับ เรากินคืนได้เขาก็จะมาเข้าฮอตฝั่งนู้นนะครับ เราก็ไปนี่ลิ้วเลย ลิ้วเลย ถ้ามา18ก็โดน2นะครับ มา18โดน2ขึ้นไปคู่แข่งยอมนะครับ มาครับ คู่ที่สอง ขึ้น ขึ้น มานี่ ขึ้น มานี่ ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น มานี่ ขึ้น ขึ้น มานี่ ไปนี่ มานี่ ต่อครับ ต่อเลย ปิดเข้ามา ไปนี่ ปิดเข้ามาเข้ามา ขึ้นมาทรงนี้ ไปนี่ครับ อ๋อ ปิด เตรียมตั้งต่ออย่างนี้ดีกว่า รอคู่แข่งสักครู่นะครับเวลากำลังจะหมดซะด้วย เวลากำลังจะหมด แม่ฉิวเฉียดเลยครับ <laughs> เหลือ1 วินะครับแกเดินเมื่อกี้เนี่ย ฉิวเฉียดเลยแกกินมานี่ ขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวจับกินก็ได้เนี่ย จับกินจับกินเฉยๆนะครับ จับกินก็ได้ เดินให้กินตัวเดียวทางนี้ แล้วหนีมาเข้าฮอตวาแล้วครับใช้กลเม็ด ตัวนี้ ตีกลับไปทางโน้นเตรียมฆ่าฮอต เขาเข้าฮอตไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เข้าไม่ได้ ขึ้นนี่เสียงตุ๊กแกนะครับอย่าตกใจนะ คนที่ดู <laughs> วิดีโออยู่ไม่ต้อง วังเวงนะครับ <laughs> เสียงธรรมชาติธรรมชาติ ขึ้นไป คราวนี้เขาเดินได้เฉพาะฮอตแหละ ทุกตัวโดนสตาร์ฟไว้หมดแล้วนะครับ ทุกตัวโดนสตาร์ฟไว้หมด รอสักครู่นะครับ มันจับไหนไม่ได้ยกเว้นหมายเลข11ตัวเดียวนะครับที่จับได้ นะครับตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ ตัวเดียวจริงๆ จับกินก่อนก่อนอื่นจับกิน ถอยละทีนี้ ไม่หมายเลข4ก็หมายเลข2แหละพอถอยก็โดนฆ่านะครับ เรียบร้อยนะครับเกมนี้ถือว่าจบแล้ว นั่นแหละครับ ต่อฮอตแค่นี้แหละจบ ขึ้นไป ลงมา ไป ขึ้นมา ไป มานี่ไป มานี่ ไป มานี่ไป มานี่ไป มานี่ ขึ้นนี่ โอ้ดิ่งเข้ามาเลย ดิ่งเข้ามาก็ต่อเลยนะครับไม่ต้องสนใจ ต่ออย่างเดียว ดิ่งเข้ามาก็ต่อเลย เอาละครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่สักครู่ วินาทีสุดท้ายเลย ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เอาละครับเอาละครับ ขึ้นมาตัวนี้ กินไป ขึ้นนี่9มา13แน่ๆเลย รอต่อ2คู่แข่งคนนี้อาจจะเดินช้านิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วย หากใครที่ชอบเกมเร็วๆอาจจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับคู่นี้ นั่นแล้วแต่ว่าเทคนิคดีนะนี่ได้กินฟรีผมเลยนะครับเทคนิคดี เข้ากิน2เอาละครับมีเงื่อนไขยื่นให้กิน กินทางนี้ดีกว่า เข้าฮอตนี่ กินทางไหน กินทางไหนก็โดนทางเดิมครับโดนหมด ย้อนหลังเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ ไม่กินด้วยนะครับคู่แข่งไม่กิน ขอเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่งนะครับจะได้เหมือนกันเนาะ ขออนุญาตคู่แข่งนะครับไม่รู้ว่าท่านจะซื้อลูกเล่นมาจากไหนแต่ผมขออนุญาต เปลี่ยนให้มันเหมือนกันก่อนนะครับ เอาละ ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป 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 เตรียมยิง หนี เตรียมยิงเตรียมยิง <coughs> มานี่ มานี่ ต่อสอง ต่อสองต่อสอง ขึ้นไป คนนี้เดินดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ขึ้นนี่18 14นานและมาเข้าฮอต เดินให้กิน แล้วก็สไลด์ไปตัวนี้ไปซะ ไป3-2ครับ สูสี หนี เบียดก็ต้องหนี มานี่ก็ต้อง ตัดสินใจยากนะ <laughs> ใจยาก ลงไป เอาละครับ เข้านี่ มีลุ้นแพ้แล้วเรางานนี้ มีลุ้นแพ้แล้ว เขาขังฮอตไว้แล้ว มาฝั่งนี้ก่อน มานี่ เข้านี่ มานี่ ไปนี่ จับนี่ ไปนี่ครับ จับนี่ เหวี่ยงมานี่ ว้าว มานี่ ไปเลย เอาละครับงานนี้ งานเข้า จับ ต้องเลือกนะครับ ถ้าไม่งั้นแพ้นะ ถ้าเดินหนีแพ้นะครับ เพราะผมต้องจับหมายเลข15เอาจริงนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะ <laughs> จังหวะนี้เขาเลือกถูกนะครับ ถ้าเดินหลบนี่แพ้เลยนะครับ ไปครับ ห้ามประมาทคู่แข่งโดยเด็ดขาดนะครับ มานี่ เผลอๆบางคนอาจจะเดินหลบซะด้วยนะเมื่อกี้นี้ ไป จระเข้โดนตัดขาแล้ว <laughs> โดนตัดขาไปหนึ่ง ขึ้นไป มาทางนี้ ขึ้นไป เห็นมาตรฐาน7ตัวนะครับ ไปไปมามาเข้ารูปมาตรฐาน7ตัว แทรก แทรก น่าจะเสมอหรือเปล่า แทรก ไป ขึ้นไป มานี่ เข้ากิน ไป มานี่ กิน จับกิน หนี จับกิน มานี่ ไปนี่ ไป เรียบร้อยครับ